เมื่อไหร่จะได้นายก และนายกจะเป็นใครพรรคก้าวไกลจะได้ร่วมรัฐบาลไหม วันนี้มาพักผ่อนที่พัทยานะครับ เจอ เอฟ ซี หลายคนเลยถามคำถามเดียวครับ เมื่อไหร่จะได้นายกนะครับและนายกจะเป็นใครนะครับแล้วพรรคก้าวไกลจะได้ร่วมรัฐบาลไหมเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับ ผมตอบเลยครับว่าเมื่อไหร่จะได้นายกเนี่ย ก็คาดว่าอาจจะเป็นสิงหานะครับ อาจจะได้นายกส่วนนายกจะชื่ออะไรเนี่ยโอ้โห เดาใจยากครับ เกมการเมืองเกมการต่อรองของนักการเมือง ยิ่งกว่าเล่นการพนันเนี่ยนะครับ เดายากเดาใจยากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าใครจะได้เป็นนายกนะฮะวันนี้ก็มีเรื่องแปลกๆแล้ว อยู่ดีๆลุงป้อมก็ลาออก พอลุงป้อมลาออกเสร็จพลเอกประวิตรกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนลุงป้อมนะหลังจากนั้นไม่รู้ว่าลุงป้อมจะลาออกแล้วพลเอกประวิตรจะมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่อย่างไรนะครับมันงงไปหมดครับ ลุงป้อมลาออกได้พลเอกประวิตรพลเอกประวิตรลาออกได้ลุงป้อม การเมืองนี่แปลกนะผมไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันนะครับ อยากจะฝากนักการเมืองนะครับไม่ว่าโทนี่ลุงป้อมเพื่อไทยให้เห็นหัวประชาชนบ้างนะครับฝากแค่นี้เห็นหัวประชาชนบ้างนะหยุดยาวหลายวันนี่นะครับอย่าไปเครียดเรื่องการเมืองกันมากนะครับนะเดาไปก็เท่านั้นนะฮะนะเดาไปเท่านั้นนะครับเพราะว่านักการเมืองทุกวันนี้ที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้เลือกนายกไม่ได้เพราะอะไรความเห็นแก่ตัวนะครับความจริงถ้าตรงไปตรงมาเนี่ยป่านนี้ได้นายกแล้วนายกพิธาได้แล้วครับพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลแล้วเพื่อไทยได้แล้วแต่มันไม่ตรงไปตรงมานะมันมีสวซึ่งถูกตั้งคำถามว่าถ่วงความเจริญหรือเปล่าไม่ยอมอนุมัติให้ตัวแทนของประชาชนเป็นนายกมันก็เลยวุ่นวายจนถึงวันนี้ครับมันพยายามจะบิดเบี้ยวจะฝืนความจริงแต่ก็อยากจะรู้นะครับว่าระหว่างสวสวสองร้อยห้าสิบคนนะครับกับเสียงประชาชนตั้งหลายสิบล้านเนี่ยใครจะใหญ่กว่ากันครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับจุกรูจุกรูจุกรู